สวัสดีครับผมช้างนะครับ วันนี้พาท่านมาชม หมู่บ้านซิตี้พลัสสุวินทวงศ์ซิตี้พลัส สุวินทวงศ์ครับ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ หนองจอก ทาวน์เฮาส์2ชั้น 16 ตารางวานะครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีแอร์ให้อีกตั้ง2ตัว เย็นสบายฉ่ำชื่น ราคาก็ไม่แพงหรอกครับ
นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้าน City Plus สุวินทวงศ์หนองจอกนะครับ ถนนภายในหมู่บ้านนี่ก็กว้างขวางใหญ่โตมาก เป็นหมู่บ้านที่มีถนนเส้นเดียวตรงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีซอยซ้ายกับขวา ก็จะเป็นสไตล์บ้านทาวน์เฮาส์ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นสนาม เล่น สนามฟุตบอล สนามสวนหย่อมภายในหมู่บ้าน ก็ทำให้เด็กๆ หรือผู้ใหญ่สามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ เย็นๆก็อาจจะพาหมามาขี้มาเยี่ยวแถวนี้ได้ด้วย อันนี้ก็ไม่รู้นะเดาเอา ถามกรรมการหมู่บ้านเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามียามนะที่นี่ยังมีน่าจะมีนิติบุคคลแหละเพราะมียามด้วย มาเดี๋ยวเรา นั่งรถเล่นกันนะครับ ดูซอยในหมู่บ้านก็เป็นถนนเส้นเมนนี่แหละ บ้านเราก็จะอยู่เกือบๆที่จะสุดซอยของหมู่บ้านเลยนะครับ City Plus นะครับ 1,850,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 16 ตารางวา 2 ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีแอร์ให้ 2 ตัวด้วยครับ
สุดยอดเยี่ยม
นี่นะครับคือภายในบ้านของเรา ก็จะดูกว้างขวาง สะอาดสะอ้านดีจังเลย มีต่อเติมครัวนะครับ ห้องนอนก็กว้าง หลังบ้านก็จะเป็นที่โล่งๆเนาะ ไม่มีตึกมาบังให้เกิดความร้อน ที่นี่เย็นสบายดีจังเลยนะ ตอนที่ผมมาก็ ลมพัดเยอะดีครับ หน้าบ้านก็กว้างขวางจอดรถได้สบายเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามผมได้นะครับ ช้าง แล้วก็จะติดต่อการกู้ธนาคารให้กับท่านด้วย 0888861777 จ้า
รีบเลยนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะมาเอาไปก่อน
ติดต่อสอบถามผมช้างครับ 0888861777 จ้า